เอาไปให้พี่ปูลอง test ดูนะคะว่ามัน รสชาติเป็นอย่างไรบ้าง
นุ๊กซี่ปล่อยของใส่ชุดเด็ดอยู่บ้านในวันอากาศร้อน อกตุ่มกระแทกเต็มสองตา แม่ยืนหนึ่งเรื่องความเซ็กซี่จริงๆสำหรับนุ๊กซี่อัญญพัฒน์หวานใจคนสวยของร็อกสตาร์ปูอานนท์สายแสงจันทร์ หรือที่แฟนๆคุ้นหูในชื่อปูแบล็คเฮด เพราะไม่เพียงเจ้าตัวจะมีหน้าตาสวยหวานชวนมองเท่านั้นแต่สรีระรูปร่างก็ยังเป๊ะเวอร์ไม่เป็นสองรองใคร แถมล่าสุดในอินสตาแกรมของน้องนุ๊กซี่ก็ยังได้โพสต์ภาพถ่ายเซลฟี่สุดแซ่บที่ไม่ว่าใครเห็นเป็นต้องอ้าปากค้างพร้อมกับเขียนแคปชั่นประกอบว่าชุดอยู่บ้านในวันอากาศร้อน ซึ่งชุดดังกล่าวที่เจ้าตัวพูดถึงนั้นเป็นชุดชั้นในลายลูกไม้สีแดงขับผิวขาวสุดๆแถมหน้าอกหน้าใจก็ยังตูมตามกระแทกตาเอามากๆจนหลายคนถึงขนาดแซวว่าภาพนี้ทำเอาโฟกัสผิดจุดกันเลยทีเดียวว่าแต่เซ็กซี่จัดเต็มขนาดนี้ไม่กลัวพี่ปูจะห่วงบ้างหรอจ๊ะน้องนุ๊กซี่